กราบขอบคุณครับกราบขอบคุณครับ
สำหรับความแท้นี่เป็นไงบ้างครับอ๋อ
ยังไม่ใช่ครับถึงไลฟ์ก็รักเป็นไงครับ
นะครับ
ไม่ค่อยกันเลยนี่
รวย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 
เอาไหมคะ
ครับความรู้สึกแรกของบอยก็รู้สึกดีใจครับว่าที่ทางสมาคม สภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยนะครับมามอบตำแหน่งหรือว่ามอบรางวัลลูกกตัญญูให้นะครับเพราะว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องได้รางวัลอะไรหรอกครับแต่ก็ดีใจครับที่ได้รับ
ครับก็สิ่งที่เราทำลงไปโดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนแต่วันหนึ่งมีคนเห็นแล้วก็ภูมิใจวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ สภาพร้อมที่ให้โอกาส
ใช่ครับ ก็คงเป็นเรื่องสำคัญเลยอะก็คง
นมัสการกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าขอบคุณท่านประธานสภาสังคมสงเคราะห์องค์การบริหารทุกท่านนะครับและท่านผู้เกียรติทุกท่านแม่ดีเด่นและกตัญญูนะครับผมขอยุติการแถลงข่าวงานวันแม่แห่งชาติประจำปี
รักแม่ครับรักแม่รักพ่อแล้วก็ ดูแลเขาอะครับแล้วก็ทำให้เขาสบาย ผมว่าไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นจุดใหญ่ๆที่ทำให้ทาง คณะกรรมการตัดสิน
2551 ได้กล่าวเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าทุกท่านจำเป็นจะต้อง
ไม่ได้รักแม่แค่วันแม่
ใช่
ใช้เสียง
ใช่ครับ
เรารักของเราอยู่ทุกวันอะไรเงี้ย
นะครับเพื่อ สื่อมวลชนจะได้สัมภาษณ์ต่อไปขอบคุณทุก
แต่มีคนเห็นไง
ครับไปแล้วครับ
ท่านครับ
จริงๆเราก็สนิทนะคือจริงๆแล้วไม่เกี่ยวว่าลูกผู้ชายต้องสนิทกับคุณพ่อมากกว่าผมว่าแม่เนี่ยจะบางทีเขาละเอียดอ่อนอะเขาก็ ค่อนข้างที่จะ คือเป็นห่วงแล้วเป็นใยอะไรที่แบบมากกว่าคุณพ่อด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะผมก็ มีความผูกพันกับหม่าม้ามากกว่าคุณพ่อแน่นอนอยู่แล้ว
โอ้พ่อน่าจะสนิทกับแม่ครับ <laughs> ไม่ใช่ ก็มีอะไรจริงๆก็คุยกันได้ทุกเรื่องนะทั้งพ่อทั้งแม่นะฮะแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วก็ส่วนใหญ่มีอะไรก็จะคุยกับแม่ จริงทุกครั้งเพราะว่ากับพ่อก็จะด้วยความที่ผู้ชายผู้ชายด้วยกันนะไม่ค่อยจะมีอะไรหวานซึ้งกันมากมายแต่อย่างกับแม่ทำอะไรผิดพลาดนิดนึงหรือลืมสิ่งที่เคยทำในทุกวันก็เป็นเรื่องนะงอนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าละเอียดอ่อน
เป็นเรื่องแล้ว ครับ
วันนี้ไปเซ็นเลย ได้บนบ้าน
อ๋อ
บ้านเนี่ยเป็นไทยแล้วไทยไว
แหม ไวจริงๆ ก็ถือซะว่าเป็นเหมือนของขวัญชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตสำหรับผมแล้วกันเพราะผมก็คงไม่มีปัญญาไปซื้ออะไรอยู่แล้วแหละผมมองว่ามันก็ใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วจริงๆซึ่ง
มียังมีนะ
จะ เจริญรอยตามป๋าบอยเขาเนี่ยแหละครับไม่
เอ้ยอย่าเวอร์อย่าเวอร์อย่าเวอร์
ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยก็เดินตามพี่บอยอยู่แล้วพอวันหนึ่งก็ได้มาถึงจุดที่พี่บอยเคยทำให้แม่เพราะว่าวัน ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วผมก็ยังไปยืนดูบ้านพี่บอยแล้ววันหนึ่งผมว่าโอเค
เจ๋งมาก
ก็เป็นความฝันของเขาอ่ะนะซึ่งเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของครอบครัวซึ่งเราอยู่แค่3คนพ่อแม่ลูก
ครับ
ถ้าทำได้ไม่ถือว่ากว่าแรงก็ทำ ครับตอนนี้ก็ต้องทำตัวให้ดีขึ้นไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะโดนแม่ไล่ออกจากบ้านได้เพราะว่าเป็นบ้านของแม่เขาแล้วนะฮะ <laughs> เพิ่งเมื่อเช้านี่เอง สุดๆนะครับไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตอนนี้ก็คงจะ มีกำลังใจในการทำงานในวงการบันเทิงต่อไปเรื่อยๆจากในสิ่งที่เราไม่ได้ทำกับแม่เขา
ฟังไม่สร้างไว้เหรอ
ขนาดนั้นเลย
เออ <laughs> ครับ ปีนี้เหรอครับปีนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรที่มันแบบ เป็นชิ้นใหญ่ๆมากแล้วเพราะสิ่งที่คุณแม่ต้องการหรือว่าสิ่งที่เราก็ให้เขาไปหมดแล้วอะครับทุกอย่างก็ต่อไปนี้ก็คืออยากได้อะไรหรือว่าถ้ามีโอกาสก็พาเขาไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าทำอะไรที่เป็นความสุขที่ตอนนี้มีโอกาสทำได้ก็จะทำทุกอย่างครับคุณแม่
ของพี่บอยเขาจะอยู่ในตอนนี้อยู่ในเกณฑ์แบบว่า basic basic แล้วพวกหลักๆเขาจัดให้คุณแม่เรียบร้อยแล้วไงพี่ตอนนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าก็ย่อยๆกันไปมีอะไรที่ดูแลก็เป็นเรื่องปกติเราต้องดูแล
<chuckles> อะฮะ จัดกันไปจัดกันไป อาฝากถึงลูกๆคนไทยทุกคนดีกว่านะครับก็จริงๆแล้วไม่อยากจะให้ความสำคัญแค่วันแม่แค่วันเดียวนะครับอยากจะให้ทุกๆวันเนี่ยเรามีความกตัญญูนะครับแล้วก็รักครอบครัวนะครับรักคุณพ่อคุณแม่มากๆเนี่ยผมว่า สิ่งที่เราให้ท่านไปอะครับมันกลับคืนมาไม่วันนี้ก็สักวันหนึ่งครับที่จริงๆแล้วไม่ต้องหวังก็ได้ไม่ต้องได้อะไรกลับมาแต่ได้สิ่งที่ดีๆกลับมาก็ดีแล้ว
และที่สำคัญคือท่านยังอยู่คุณพ่อแม่ถ้าวันหนึ่ง ท่านไม่อยู่แล้วเนี่ยเราจะมานั่งเสียใจว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยอะไรเงี้ยตอนนี้ท่านยังอยู่เราทำอะไรได้ก็ทำ
ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
อยู่
พอไหม